สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิตภัทร โอโน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านบุเขว้า วันนี้หนูจะมานำเสนอผลงานในงานมหกรรมวิชาการห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม รางวัลผู้มีผลงานแห่งปีประเภท 1 นักเรียน 1 ผลงานเรื่อง เด็กดีพี่นำน้องดังต่อไปนี้ค่ะ
หนูเติบโตมากับครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ของหนูต้องไปทำงานเพื่อส่งเสียให้หนูได้เรียนหนังสือ หนูถูกเลี้ยงดูด้วยความรักและความอบอุ่นจากคุณตาคุณยาย หนูถูกอบรมสั่งสอนให้มีความกล้าแสดงออกและรู้จักแบ่งปันมาตั้งแต่เด็ก หนูจึงได้ฝึกการเป็นผู้นำในการเป็นหัวหน้าห้องมาตั้งแต่ชั้นอนุบาล ทำให้หนูชอบที่จะเป็นผู้นำและทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เมื่อหนูเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หนูได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านบุเขว้า ประจำปีการศึกษา 2565 และได้ร่วมการประชุมสภานักเรียนโรงเรียนต้นแบบนักเรียนแกนนำ และได้รับคัดเลือกให้เป็นรองประธานสภา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งทำให้หนูเกิดความภาคภูมิใจมากๆค่ะ โดยหนูในฐานะที่เป็นประธานนักเรียน หนูก็จะคอยช่วยคุณครูทำงานเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ เช่น ช่วยจัดสถานที่ ช่วยดูแลน้องๆ ร่วมกิจกรรม เป็นผู้นำน้องๆทำกิจกรรมหน้าเสาธง ดูแลและเป็นแกนนำในการทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนั้นหนูยังดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสหกรณ์โรงเรียน ประธานฝ่ายการเรียน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว และอีกหนึ่งผลงานที่หนูภูมิใจมากๆ คือการเป็นเลขานุการกลุ่มเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า ได้ร่วมพัฒนากลุ่มและร่วมประกวดจนได้รับรางวัลสถาบันทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 และยังได้เป็นผู้นำของน้องๆ ในการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาผลงานของกลุ่มให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
เมื่อหนูได้ นามเพื่อนๆ และน้องๆทำกิจกรรมทำให้หนูได้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ มีความสุข และพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชนต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ